สวัสดีค่ะทุกคน 晚上好 วันนี้นะคะพวกเราก็มาเจอกัน ในวันพุธนะคะ วันพุธที่ ห้า นะคะของเดือนกรกฎาคมก็ ผ่านกลางปีมาแล้วเนาะปีใหม่ ผ่านไปไวมากนะคะ ครึ่งปีอีกแล้วใช่ไหมคะ ก็เวลาไม่เคยรอใครเลยนะคะ พวกเราก็ มาอ่านหนังสือกันต่อเนื่องทุกๆวันกับช่อง keedkian เนาะทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เพราะว่าเวลาก็จะไม่ รอพวกเรานะคะ ยิ่งเรายิ่งพวกเรา เอ่อเริ่มเร็วเท่าไหร่เราก็จะได้เปรียบคนอื่นเราก็จะก้าว ออกจากที่ออกจาก safe zone ตัวเองได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็ที่เห็นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะคือ คิวของคลิป ตัว G ขีดสี่นะคะ ก็ออกตัว G ไปแล้วสามคลิปนะคะพวกเราก็ได้ คำศัพท์ไปสามสิบบวกๆนะคะ ใครใครที่ยังจำขีดไม่ได้หรือว่า เอ่อเขียนยังไม่สวยหรือว่าไม่ชอบการเขียนแค่มาดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็จำคำแปลไปนะคะก็จะได้เอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เรียนภาษาจีนด้วยตัวเองหรือว่า สำหรับคนที่เรียนเป็นหลักสูตรอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เอาตรงนี้ไปเป็นส่วนเติมแล้วก็ส่วนเสริมละกันนะคะ เช่นเคยค่ะก่อนที่จะเริ่มเขียนคำศัพท์ภาษาจีนตัวแรกที่เห็นอยู่หน้าจอเนาะตัวนี้นะคะ ก็จะรบกวนทุกคนนะคะ กดไลค์ ฉิงเตียนจ้าน กดแชร์ฉิงเฟินเสียง ซับ กดคอมเมนต์นะคะ ฉิงผิงรุ่นแล้วก็กด Subscribe นะคะ ฉิงจิ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง keedkian ในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้พวกเราก็จะเจอกัน เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ยังคงยืนระยะแบบนี้ต่อไปนะคะก็ถ้ามีเวลาว่างแล้วก็จะพยายามเอาอย่างอื่นมาแทรกมาเสริมเพื่อนๆนะคะมาเติม นะคะจะได้ชีวิตเราจะได้มีอย่างอื่นกันบ้างใช่ไหมคะก็พยายามอยู่นะคะก็ยัง ยังจัดการเวลาไม่ได้นะคะโอเคเราไปดูคลิปการเขียน G ขีดสี่นะคะเพื่อนๆสังเกตเห็นขีดแล้วก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มยากยากขึ้นนะคะจาก G ขีดหนึ่งเป็นคำง่ายๆนะคะคลิปหลังๆมาก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะก็สู้ไปพร้อมกันนะคะ我们加油加油吧快去吧。
คำศัพท์คำแรกของคลิปนี้นะคะ จี ขีดสี่ นะคะ ตัวนี้ ค่อนข้างจะยากนะคะ ค่อนข้างจะยากเพราะว่า จริงๆเราก็ไม่เคยได้แบบ ที่ผ่านมาก็เหมือนไม่เคยได้พูดถึงคำศัพท์คำนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มเขียนคลิปนะคะ คำนี้คือคำว่าการเจ้านะคะ การเจ้าแปลว่าแห้งแล้งนะคะ ตัวนี้ คำว่าการเนี่ยเขียนไม่ยากแล้วเนาะ แต่ว่าคำว่าเจ้าเนี่ยก็มาดูกันนะคะว่าขีดจะต้องขีดตรงไหนก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ การเจ้าแปลว่าแห้งแล้งนะคะ แห้งแล้ง คือเพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าคำว่าเจ้าเนี่ย ส่วนส่วนประกอบที่อยู่ข้างหลังตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะ คล้ายๆ คล้ายๆสีเจ้าไหม เวลาพวกเราอาบน้ำอ่ะ แปลว่าอาบน้ำคล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวเขียนเทียบให้ดูนะคะ คือถ้าจำคำว่าอาบน้ำได้เราก็จำคำว่าแห้งแล้งได้นะคะ มันก็จำเพิ่มไม่อีก อีกไม่กี่ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวเขียน คำพินอินกำกับข้างบนตรงนี้ให้ก่อนนะคะ การออกเสียงหนึ่งนะคะ เจ้าก็ เสียงสี่เขียนแบบนี้ธรรมดานะคะ ทีนี้ที่บอกให้สังเกตนะคะ คำว่าสีเจ้าที่แปลว่าอาบน้ำนะคะ มัน มันต้องมีตัวนี้ถูกไหม ต้องมีซานเถียนสุยที่สื่อถึงน้ำใช่ไหมคะ สี สีตัวนี้ก็คือแปลว่าล้างนะ ถ้าสีโสนะคะ สีโสปกติเขาจะออกเสียงสามนะ แต่ถ้ามาอยู่กับ อ่า โซก็เปลี่ยนเสียงใช่ไหมคะ สีโสก็คือล้างมือ สีอีฟุก็คือซักผ้านะคะ แต่ถ้าสีเจ้า คืออาบน้ำนะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือมีซานเถียนสุยอีกรอบหนึ่งแสดงถึงความที่แบบ การใช้น้ำนะคะ ส่วนตัวประกอบข้างหลังตัวนี้นะคะ เหมือนกันกับคำว่าเจ้าตัวนี้เลยนะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ คือพวกเราจะได้จะได้ลดปริมาณการจำนะคะ ถ้าเราจำคำศัพท์ตัวหนึ่งได้อะไรเงี้ย ตัวนี้ อ๋อ เราเคยเห็นที่ไหนเงี้ย มันก็จะคุ้นๆนะคะ อ่า คำว่าสีเจ้าที่แปลว่าอาบน้ำกับคำว่าเจ้าเนี่ย เจ้าที่มาจากที่แปลว่าแห้งแล้งเนี่ย มันต่างกันตรงน้ำกับไฟนะทุกคน ตรงนี้คือหัว ตัวหัวนะคะ เป็นไฟทั้งตัวเลยนะคะ ส่วนตัวเนี้ยคือน้ำ ส่วนประกอบเขาคือซานเตียนสุยเนาะ สื่อถึงน้ำนะคะ อันนี้ก็ปกติก็ถ้าเขาอยู่คนเดียวนะ เขาก็จะแปลว่ามันสามารถใช้คำว่าการที่แปลว่าแห้ง แห้งก็ได้นะ แต่นี่การเจ้านี้แห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนๆจำนะคะ แบบนี้ อ่า จะได้เขาเรียกอะไรนะ ต่อยอดคำศัพท์จากการเห็นตัวอักษรจีนนะคะ ก็เป็นเทคนิคของช่อง keedkian เขียนนะ เวลา อ่า เรียนนะคะ เวลาที่แบบเราเขียนเราจะรู้สึก เอ๊ะ คุ้นๆนะ ตัวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะคะ ไม่มีจดลิขสิทธิ์นะคะ โอเค ตัวที่สองนะคะ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ คำนี้คือคำว่า ก่านต้งนะคะ ก่านต้ง ก่านต้งตัวนี้แปลว่าซาบซึ้งนะคะ หรือว่ารู้สึกตื้นตันใจก็ได้นะคะ เป็นคำที่แบบมาเป็นคำกริยาที่ออกมาจากข้างในลึกๆออกมาจากในใจ เรารู้สึกแบบตื่นเต้นหัวใจตื่น อ่า แบบหัวใจเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การต้งมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เหมือนหน้าจอมันไม่ค่อยชัดเนาะ โอเค ตัวการเนี่ยจริงๆขีดเขาก็เยอะนะคะ แต่ว่าช่องขีดเขียนก็เขียนให้ทุกคนดูบ่อยๆนะ น่าจะรู้ น่าจะพอจำลำดับขีดกันได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นนี้ลากลงมาวันนี้ใช้ปากกาขนาดจง ขนาดจง อันนี้จำจงก่ายนะคะ ตัวนี้เอาเสียงว่ากายนะ ขนาดจงก่าย ก็ตัวอักษรภาษาจีนจะอ้วนๆนิดนึงนะคะทุกคน ก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะคะ จงก่าย แล้วก็พอบางทีแบบถ้าซูมมากๆเงี้ยก็ล้นหน้าจอไปเพราะว่าใช้ปากกาไส้ใหญ่ขึ้นนะคะ การต้งนะคะเขียนไม่ยากกันแล้วใช่ไหมคะ การต้ง เดี๋ยวขึ้นตัวซับให้ดูเปรียบเทียบกันเนาะ ข้างล่างนี้นะคะ การต้ง คำที่สามของคลิปนี้นะคะ คำที่สามนะ คำว่าการเจวยนะคะ การเจวย การเจวยตัวนี้แปลว่าความรู้สึกนะคะ หรือรู้สึกว่านะคะ เพื่อนๆน่าจะเห็นบ่อยๆนะคำนี้ เขียนเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ คำศัพท์สิบคำของวันนี้นะคะ ถ้าตัวไหนที่แบบช่องขีดเขียนนึก Trip of the Day ขึ้นได้เนี่ย ก็จะเอามาแทรกให้ทุกคนเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะดูจนจบคลิปนะคะ การเจวยนะคะ ขีดสองเส้นแบบนี้เอียงๆก่อนนะคะ แล้วก็เส้นนี้ปัดมาทางด้านซ้ายนะคะ มาทักทายเพื่อนๆตอนเย็นทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆมันจะได้ยินเสียงไก่ขันทุกคลิปเลยนะคะ เพราะว่ามาทำคลิปตอนเช้าตื่นนอนนะคะ ก่อนจะไปทำงานนะคะ การเจียนะคะ ประมาณนี้นะคะ แปลว่าความรู้สึกนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าก็ได้นะคะ คือมันแทน เอ่อ มันจะแทนคำรู้สึกที่ประมาณว่าถ้าเราอยากจะพูดอะไรจากความรู้สึกของเราอะ รู้สึกว่าเขาคนนั้นเป็นคนแบบดีมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกจากใจเราอะนะ รู้สึกว่าเขาคนนั้นเป็นคนไม่ค่อยดีเลย อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารู้สึก รู้สึกชอบสิ่งนี้มากๆ อะไรประมาณนี้นะคะ มันออกมาจากข้างในนะ การเจียตัวนี้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดนะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกแล้วก็ เออ เป็นความรู้สึกลึกๆที่เราแบบไม่ได้พูดออกมา แต่ถ้า ถ้าเราจะพูดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะพูดในลักษณะที่ดีก็ได้ ไม่ดีก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกของเรานะคะ โอเค ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเนาะ การฉิงนะคะ การฉิงแปลว่าอารมณ์หรือว่ามิตรภาพนะคะ อารมณ์หรือมิตรภาพนะ การฉิงตัวนี้นะคะ เพราะปกติการ การก็แปลว่าอารมณ์อยู่แล้วนะ พอมีฉิงที่แปลว่าความรักอะค่ะ ถ้า ถ้าแยก ถ้าแยกแปลนะคะ แยกคนละตัวเงี้ย มันก็ฉิงแปลว่าความรัก อันนี้การฉิงก็คือ เอ่อ เอ่อ อารมณ์แบบไมตรีจิต มีมิตรภาพอะไรแบบนี้นะคะ ฉิงเขียนไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ ขีดเส้นเหิงสองเส้นก่อนนะคะ แล้วก็เส้นสู้ลงมา เส้นเหิงตัดนะคะ แล้วก็เขียนข้างล่างแบบนี้ มีเหิงสองขีดนะคะ การฉิง เดี๋ยวเขียนพินอินกำกับให้นะคะ คำต่อมานะคะ คำที่ เท่าไหร่แล้ว คำที่ห้านะคะ คำนี้ การเซี่ยนะคะ การเซี่ย แปลว่าขอบคุณนะคะ คือปกติช่องขีดเขียนก็จะพูดเฟยฉางกันเจียนะคะ คือถ้าเราพูดแค่การเจียก็คือขอบคุณได้นะ ถ้าเฟยฉางนี่แบบคือ คือขอบคุณมากๆ ขอบคุณอย่างยิ่งอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เติมคำว่าเฟยฉางเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ปกติ อ่าไม่รู้ว่าเป็นปกติหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้า ถ้าเขาอยู่แค่การเจี้ยเนี่ยมันก็แปลว่าขอบคุณได้ด้วยนะคะ คืออาจจะไม่ได้ใส่ระดับความเข้มข้นเข้าไปนะคะ ไม่ได้ใส่เฟยฉาง ตัวนี้นะคะ การเซี่ยนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะได้ฝึกเขียนบ่อยๆนะคำว่าเซี่ยเสียนะคะ ประมาณนี้นะคะ คำที่หกนะคะ คำที่หก ตัวนี้ไม่ยากเลยนะคะ การขีดก็ไม่ยากนะคะ มีสามขีดนะคะ การตัวนี้แปลว่าทำนะคะ หนีก้านหมา หนีเสียงก้านชมะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก้านตัวนี้แปลว่า ทำ หรือมันสามารถแปลได้อีกแบบหนึ่งคือ มันเป็น คำนามนะ แปลว่าลำต้นของพืชอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้การตัวนี้นะคะ แปลได้หลายแบบนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาแปลเป็นคำกริยาเนาะ แปลว่าทำนะคะ ซึ่งเราก็ แยกไม่ออกเหมือนกันนะ ระหว่างจั่วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นซับจั่วให้ดูนะ จั่วที่แปลว่าทำกับการกับการเอ่อกับก้านตัวนี้นะคะ มันมันใช้ต่างกันยังไง นะคะ คือปกติเราก็จะได้ยินคำว่านี้จั่วสมะเกิงกงจั่วใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนนะ ถ้าเรา ถ้าให้เราเดานะ อันนี้ก็เขียนไม่ยากแล้วนะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะ ก้านนะคะ แปลว่าทำ หรือแปลว่าลำต้นของพืชนะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็เราเดาว่าน่าจะเป็นภาษาพูดนะ เออเราหนีก้านหมา อะไรประมาณนี้นี่คุณทำอะไร นี่นี่ อ่า นี้นี้เสียงก้านหมา คุณคิดจะทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มัน หนีจั่วสมะ มันก็มันก็ได้นะ มันจะได้เหมือนกัน น่าจะเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนนะทุกคน เราจำไม่ได้ว่าตอนที่เราแชร์ภาษาพูดภาษาเขียนเปรียบเทียบกันมันมีคำนี้ไหม ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็มาคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ เราก็ขี้ลืมเหมือนกันนะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนความจำดีเท่าไหร่นะ โอเค ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ขึ้นให้ดูแล้วนะคะ กังกังนะคะ กังกังตัวนี้แปลว่าเพิ่งจะนะคะ เพิ่งจะพอจะอะไรเงี้ย กังกังห่าว เพิ่งจะดี เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันคือมันน่าจะใช้เป็นคำแบบในชีวิตประจำวันของพวกเราได้แบบง่ายๆนะคะ ว่ากังตัวเนี้ยนะคะ เดี๋ยวดูลองดูตัวอย่างประโยคแบบที่ง่ายๆให้ดูนะว่า อ่า เทียนกังกังเลี่ยง อะไรเงี้ยก็ได้นะ เทียนกังกังเลี่ยงก็คือ อ่า ฟ้าเพิ่งจะสว่างอะไรเงี้ยนะคะ ทากังกังโจนะคะ เขาเพิ่งจะไป อะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ นี่เป็นคำแบบเป็น เป็นคำที่ง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะ อ่า มาเริ่มเขียนกังๆกันนะคะ เดาว่าหลายคนน่าจะเขียนได้แล้วแหละ เพราะว่า อ่า คลิปก่อนหน้านี้ก็แชร์คำว่ากังฉายไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเขียน เขียนเป็นคำฉงเตี่ยเนาะ คนจีนเขาจะชอบพูดเป็นคำซ้ำนะคะทุกคน ตุ้ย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  ใช่ไหมคะ กังกัง อะไรเงี้ย เฮาเฮาเฮา อะไรเงี้ย คือเขาจะชอบพูดเบิ้ลนะคะ เบิ้ลสองครั้งหรือเบิ้ลสามครั้ง อะไรเงี้ย เป็นแบบ triple ก็ได้นะคะ เฮาเฮา ตุ้ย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  อะไรเงี้ย หรือตุ้ย ตุ้ยเหรอ ตุ้ยเหรอ อ่ะ ตุ้ย ตุ้ยเต๋อ ตุ้ยเหรอ หมาย ตุ้ยเหรอ หมายถึง อ๋อ จริงสิ ตุ้ยเหรอ กังกังนะคะ เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วเนาะ เทียนกังกังเลี่ยงนะคะ เทียนกังกังเลี่ยงก็คือฟ้าเพิ่งจะสว่างเนาะ คือมันก็เขียนไม่ยากนะ เทียนใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ เลี่ยงแปลว่าสว่างนะคะ แสงอะไรก็ได้นะคะ เลี่ยงตัวนี้ เขาเขียนเหมือนคำว่าเพี้ยวเลี่ยงนะ เพี้ยวเลี่ยงที่แปลว่าสวยอะค่ะ เอาเพี้ยวมาเติม เลี่ยงตัวนี้นะคะ เลี่ยงตัวนี้แปลว่าแสงนะคะ ตัวนี้ ก็เนี่ยวิธีใช้เขานะ เทียนกังกังเลี่ยงก็คือฟ้าเพิ่งจะสว่างอะไรเงี้ย ฟ้า ฟ้าเพิ่งจะ หรือว่าจะเพิ่งจะเช้าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้ากังกังโสก็คือเขาเพิ่งไปแบบนี้นะคะ ก็ตัวต่อมานะคะ คำที่แปดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยากนะ เราไม่เคย อืม ไม่รู้ว่าเราเคยพูดหรือเปล่านะ แต่คำนี้คือคำว่าเกาจีนะคะ เกาจีตัวนี้แปลว่าชั้นสูงหรือว่าระดับสูงนะคะ เกาจี มาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เพื่อนๆดูซับไปแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าเขียนขีดลำดับการขีดมันเป็นยังไงนะคะ เกาก็คือแปลว่าสูงเนาะ ส่วนจีเนี่ยน่าจะแปลว่าชั้นนะคะ อันนี้ระดับสูงหรือว่าชั้นสูงอะไรเงี้ยนะคะ เกาจี ประมาณนี้นะคะ วันนี้เรารู้สึกเหมือนหน้าจอมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนาะ เพื่อนๆ ถ้าเห็นมองไม่ชัดหรือว่าอะไรเนี่ยก็ช่วยช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ เอ่อ คอมเมนต์มาบอกแล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> พูดเล่นนะคะ ก็จะพยายามปรับแสงอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเราไม่รู้ว่ามันทำไมมันแบบ ไม่รู้ว่าเราฝ้าฟางเพราะสายตาเราเพิ่งตื่นแล้วเราก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแบบเออชัดอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้เรารู้สึกสายตาเราฝ้าฟางมากเลย อาจเป็นเพราะเพิ่งตื่นนอนนะ หน้าจอมันแบบเบลอๆไปหมดเลยนะคะ โอเคมาดูคำที่เก้ากันนะคะ คำที่เก้าตรงนี้นะ ขึ้นให้ดูละ เก้อนะคะ เก้อ เก้อตัวนี้ถ้าเห็นแล้วก็เขียน อ่า นึกลำดับขีดก่อนนะคะ แล้วก็นึกว่าเขาเขียนตามหลักเกณฑ์อะไร กฎเกณฑ์อะไร เขียนจากบนมาล่างนะคะ เก้อตัวนี้แปลว่าแต่ละนะคะ ทุกๆแต่ละอะไรเงี้ย เรา เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถหาตัวอย่าง การใช้คำว่าเก้อตัวนี้ให้ทุกคนได้หรือเปล่านะ มันเหมือนคำว่าเก้อเว่ยนะ บางทีมันก็เหมือนรู้สึกเก้อเว่ย เก้อ แต่ละ เจ้อเหลินเจินเก้อ เจินเก๋อ อืม เก้อ不相同เราไม่รู้ว่ามันจะใช้ มันจะใช่หรือเปล่านะ เก้อ不相同เก้อ不相同อ่ะ เราเขียนเก้อก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่าตัวอย่างเนี่ย เรารู้สึกว่า เออ มันหาตัวอย่างยากเหมือนกันแฮะคำนี้นะคะ ติดไว้อีกแล้วกันนะคะ ถ้าเจอ ถ้าอ่านเจอหรือว่า เอ่อ สามารถเอามาพูดแล้วเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆเข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ย จะเอามาต่อยอดให้แล้วกันนะคะ วันนี้ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเขียนแค่เก้อไว้ก่อนแล้วกันเนาะ คือเราไม่ได้หา เราไม่ได้ทำการบ้านมานะคำนี้ เรารู้สึกแค่ว่ามันเขียนง่ายเนาะ แต่พอแปลว่าแต่ละอะไรเงี้ย เวลาเอาไปใช้อะเราไม่รู้มันใช้ยังไงนะ แต่ละ มันจะไปใช้ในประโยคอะไรอะไรเงี้ย ติดไว้ก่อนนะคะ โอเค แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ เขียนไม่ยากเหมือนกันนะ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เก้อจื่อนะคะ เก้อจื่อแปลว่ารูปร่างหรือว่าตัว เอ่อ หรือ หรือว่าตัวนะคะ รูปร่างหรือว่าตัว คือรูปร่างของเรา <coughs> รูปร่างของเรานี่แหละ หรือว่าตัวนะคะ เขียนเลยเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเพื่อนเขียนได้แล้วแหละ เพราะว่ามันเขียนไม่ยากนะคะ เกื้อตัวนี้ก็เป็นลักษณะนามด้วยนะ แต่พออยู่กับเกื้อจื่อตัวนี้เขาแปลว่ารูปร่างนะคะ เขียนไม่ยากนะคะ ใช่ไหม สามขีดเองนะคะ ตัวนี้เกื้อนะคะ แล้วก็จื่อ จื่อก็สามขีดนะคะ เห็นไหม ลองฝึกเขียนตัวง่ายๆแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนจะได้ จะได้รู้สึกว่า เออ พออยากเขียนจะจะเขียนสวยเหมือนช่อง keedkian แต่ว่าช่อง keedkian ก็ไม่ได้เขียนสวย ไม่ได้เขียนสวยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ได้เขียนสวยมาแต่แรกด้วยนะ เกื้อจื่อนะคะ เกื้อจื่อ เออ เกื้อออกเสียงสี่แต่จื่อก็คือเสียงจริงซึงเนาะ แปลว่ารูปร่างนะคะ รูปร่าง ก็วันนี้คือทั้งหมดของคำศัพท์คลิป G ขีดสี่ นะคะ เขียนให้เพื่อนๆดูครบแล้วนะคะ มาดูกัน มาดูหน้าจอที่เขียนเละๆกันอย่างนี้นะคะ มี Tip of the Day ให้ตอนต้นคลิปนะคะ คือคำนี้นะคะ ขยายให้เป็น สิบ บวกนะคะ สิบ บวกบวก แล้วก็มีคำที่เป็นขึ้นเป็นซับภาษา <coughs> ขออภัยค่ะ ขึ้นเป็นซับภาษาภาษาจีนให้เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ไม่ได้เขียนให้ดูเนาะ <coughs> แล้วก็มีคำศัพท์คำนี้ด้วยนะคะ ตัวอย่างการใช้กังๆนะคะ ก็หวังว่าอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆจะได้นำสิ่งเหล่านี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะ อ่า เหมือนแบบเป็นกำลังใจให้ช่อง keedkian ได้อย่างดีเนาะ มัน มันเป็นอะไรที่เล็กๆ แต่ว่ามันเรารู้สึกว่ามันดีนะคะ ถ้ายิ่งมีคนมาคอมเมนต์บอกว่า เออ ได้เอาสิ่งที่ช่อง keedkian เอามาแชร์อย่างเงี้ย เอาไปใช้ได้จริง เอาไปทริปนี้ที่ช่องเขียนทำเนี่ย เอาไปสามารถเอาไปใช้ได้อะไรเงี้ย มัน มัน มันหัวใจมันจะฟูอ่ะ มันจะมีความรู้สึกว่ามันฟู แล้วมีรู้สึกว่า เออ มันดีนะที่เราทำอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกคน ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากทำสิ่งดีๆทั้งนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากทำไม่ดีนะคะ เราเชื่ออย่างนั้นนะคะ เราทำสิ่งนี้ออกไป เราเชื่อว่ามันดีแล้วมันไปส่งผลกระทบในทางที่ดีกับคนที่มา อ่า รับสารจากช่อง keedkian เงี้ย เราก็จะมีความรู้สึกหัวใจพองนะ ก็เป็นกำลังใจดีๆอีกทางหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆด้วยคำว่าบ่เย่าเซียนโจละ บ๊ายบาย